เราอย่าเศร้า เราอย่าเศร้า เออ เราอย่าเศร้า ไม่เอา เราไม่เศร้า
ไม่ได้เป็นครับผม แค่
เออ ธรรมดาแหละ เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านช้างมันก็มีคนติดเนาะ
ครับผม
แล้วเราออกไปไหนไม่ได้ กักตุนอาหารยัง
ครับผม
กักตุนอาหารยัง
บ่
เออ มื้อนี้กินข้าวหยังยามแลง
ดีแล้วที่ว่ามีปลากระป๋องไว้
แน่นะ
ทดลอง
ได้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งซั่น เดี๋ยวพาแม่ FC ไปดูครับ กับข้าวควาญหัว เอ้า คือบ่เอาตู้ไปใส่ตู้เย็นไว้ เอาใส่ตู้เย็นไว้อีนี่แม่ โอ้ วันนี้คือแตกวะ
เดี๋ยวก่อน กลับบ้านลูกไปเลยครับ
นี่ครับ กับข้าวควาญหัว หนึ่งปลากระป๋อง สองป๋อง เออ อยู่ได้ครับ อยู่ได้ แล้วก็ปลาร้าบอง
อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ครับ
อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ เจ้านี้กักตุนอาหารไม่ทัน แล้วก็มีอันนี้นะครับผม โอ้ ไม่เป็นไรครับ ข้าวหุงไหมนี่ โอ้ ข้าวเต็มหม้อครับ ข้าวเต็มหม้อ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับแม่ เดี๋ยวรอลุ้นกัน
ก็ไม่ได้เป็นไรหรอก แค่
เนาะ
จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเฉยๆ แล้วก็ต้อง
กลุ่มเสี่ยงครับ กลุ่มเสี่ยงนะ
เราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนาะ ครับ แต่ไม่เป็นไร
ครับ
เราอยู่ได้
แม่น
เราต้องรอดไปด้วยกัน
ใช่
ก็ขอให้รอดปลอดภัยทุกคน
ใช่
นะครับ ตอนนี้ดูเด็กๆ เหมือนจะสนุกสนานกันใหญ่เลย
คึกครับผม คึก
นู่น หญิงชื่นกับชายเพิ่มนี่สุดยอดเลย
14 วัน
ติดกัน เฮ้ย ไม่ช้า ไม่ช้า 14 วันไม่ช้า โอ้ แล้วก็พวกเจเจ แต่วันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยแม่ๆ ด้วยนะครับผม เพราะว่าไลฟ์สดพี่เลิศไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราเปิดไฟโรงช้างนะครับ ถ้าเราเปิดไฟโรงช้างมันจะ คันเอาท์มันจะตัดลงเลยนะครับ ก็เลยต้องอยู่กันแบบมืดๆ ไปก่อน แต่ถ้าเราไม่เปิดไฟโรงช้าง เราก็สามารถเปิดไฟตรงที่ทำกับข้าวได้ แล้วก็บนบ้านได้นะครับผม ไม่คิดมากเนาะเราเนาะ
ไม่คิดครับไม่คิดครับ
ไอ้จะถือขวดแอลกอฮอล์ขึ้นมานำเนี่ย
ผมคิดมากเขาไปควรหัว เรารับแล้ว
<laughs> นั่นนี่รับเด้อมื้อนี้ไม่มีหยังดอกโอ้
ครับผม
คิดไร
ก็ เราก็ไม่ได้เป็นไรนะครับไม่มีอาการไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไร กินข้าวก็ยังมีรสชาติอร่อยอยู่เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับแล้วก็ ถึงเขาจะมานั่งกินกับเราเขาก็ไม่ได้มานั่งกินแบบ
เนาะ
ทุกวันนะครับแต่ว่าเราห่างกันประมาณกี่วันนะพ่อนนท์
ก็ห่างกันหลายวันอยู่
ครับผมห่างกันหลายวันเลยนะครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรแม่
แต่วันนี้ก็ได้ตรวจนะครับตรวจเรียบร้อยแล้วครับตรวจ ก็ ขึ้น1 ขีดครับผม ได้ติด
ก็ ไม่ท้องเนาะ
ไม่ท้อง ไปแล้ว
อ่ะเอาตีไปฆ่าเชื้อก่อน อ่ะ
ก็ต้อง
เราต้องอยู่ห่างกันไว้ก่อน
ครับผมห่างครับห่าง
แต่ยังไงเราก็ต้องได้มาทำงานร่วมกันอยู่แล้ว
ครับผม
ฆ่าเชื้อยัง
ยังครับยัง
เอาก็ฆ่าเชื้อก่อนนั่น ขวดฟ้านั่น
ก็ อันนี้ก็ทั้งวันครับผม ฆ่าทั้งวันครับตัวนี้
อาบน้ำแล้วก็อาบตัวนี้ต่อ
ไปจนตัวเหนียวหมดแล้วครับผม
อาบน้ำแล้วก็อาบแอลกอฮอล์ต่อเดี๋ยว จีใช้ห้องยังจีใช้ห้องก่อนไป
น่าจะ ไม่มีหรอกไม่น่าจะ
ไม่คิดมากแล้วผมไม่คิดมากแล้ว
มีมา ไม่มาก แต่ก็ไม่น่ามาหาพวกเราหรอกเพราะ
เนาะ
ว่า
บุญบารมีของพี่บัว
ไม่ใช่ว่า เราจะกินกับเขานานใช่ไหมเราก็ห่างกันมาตั้งหลายวันค่อยเขาติดใช่ไหม ครับผมแล้วก็
ก็มีบุญ
ครับมีบุญวาสนา
มีบุญวาสนาพี่บัวคุ้มครองอยู่แล้วก็มีบุญวาสนาของ ช้างทุกเชือกนะครับที่เราเลี้ยงมาก็คุ้มครองปกปักรักษาพระคุณประกรรมคุ้มครองพวกเราอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ก็ขอให้รอดปลอดภัยทุกท่าน
ครับผม
นะครับ
แต่ ช่วงนี้ยังอยู่ในวิกฤต14 วันอยู่ครับกักตัวอยู่14 วันอยู่
ไม่เป็นไรเราก็ มีอาหารตุนอยู่
ครับผม
แต่ก็
มีปลาร้าสับครับผม
ปลาร้ากินได้อยู่เนาะอาทิตย์หนึ่งโอ้กินได้เป็นเดือนอะ
แล้วก็ปลากระป๋อง ไปเรื่อยๆครับไม่ได้ออกไปไหนก็อยู่กับช้างนะครับดูช้าง
ก็ไม่มีอะไรนะครับแม่
ไม่น่าจะ จากคนสู่ช้างหรอกไม่น่าจะมี
ครับ ผมก็ว่าแบบคุณนั่นแหละ
ไม่น่าจะมี
<laughs> กินไงแม่ดีเลย <laughs> โอ้ พี่บัว โอ้ เจ๊ลำพูนหิวหญ้าแล้วครับ เดี๋ยววันนี้กี่ทุ่มละ โอเค อีก 30 นาทีก็ได้เวลาโยนหญ้าให้กับช้างๆ ทุกเชือกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับแม่ๆ ก็เราก็ป้องกันช่วยเหลือตัวเองกันไปเรื่อยๆ นะครับ
ตรวจแล้วครับ
ก็สู้ไปด้วยกันนะครับแม่ๆ สู้ๆ ไปด้วยกัน ไม่เป็นไร ก็ยังไงอะ ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับแม่ๆ ชื่น เยอะ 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 นู่นน่ะ น้องเพิ่มมาเล่นด้วยแล้วนู่นน่ะ พี่บัวนาโน เจ๊ลำ เจ๊ไพ เจ๊ทองพูน ก็กินอิ่มหนำสำราญกันดีนะครับผม อ้วนทุกเชือกเลย เงียบเนาะ
เงียบครับผม เงียบ อากาศช่วงนี้
บรรยากาศช่วงนี้เงียบเงียบ
เหงามากครับผม
โอเค เราก็นั่งห่างกันประมาณ 2 เมตร
ครับผม
นั่งคุยกัน
วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยว
ไม่ใช่อะไรนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวมันจะทำให้เราคิดมาก ถ้ามีเพื่อนมานั่งคุยด้วย แบบนั่งคุยแบบห่างๆ กันอย่างเงี้ย อย่างผมกับควาญหัวอย่างเงี้ย ผมก็นั่งห่างนะครับผม แต่ผมซูมกล้องเข้าไปนะครับ ดูเหมือนจะใกล้ แต่ผมก็นั่งห่าง ห่างประมาณ 2 เมตรกว่าๆ
ครับผม
นั่งห่างกัน
ก็นั่งด้วยกันทุกวันนะครับ แต่วันนี้มันมาห่าง
<laughs> ปกติก็ตัวติดกันเนาะ ไปไหนไปด้วยกัน แต่อีกไม่นานหรอกเนาะ เดี๋ยวเราก็ได้ทำงานร่วมกัน ได้ทำงานช่วยกัน ช่วยเหลือกันไปตลอด
ก็ไม่ได้ติดเชื้อ ไม่ได้อะไร ตรวจก็ตรวจเรียบร้อยหมดแล้ว
โอเค
ก็ไม่มีเชื้อ ไม่มีอะไร
ครับ
ก็ปกติ
แล้วก็
แต่เราก็แค่ เราก็ต้องป้องกันเนาะ เพราะว่าป้องกัน
ใช่ เราอยู่
ในกลุ่มเสี่ยง
ใช่ ใช่
เราก็ต้อง โอเค เราก็ต้อง
แต่ไม่เป็นไรครับแม่ๆ ไม่ต้องคิดมากนะครับผม
เราก็ไป
เราต้องรอดกัน
นั่งเล่นกับเขา แต่ว่ามันก็ระยะนานเนาะ ก็นานมา ค่อย
ไม่ ถึงจะนั่งเล่นด้วยกัน คือเราแบบนั่งห่างกัน เราไม่นั่งใกล้กัน ต่างคนต่างนั่งห่างกันนะครับผม
แต่ผมก็ไม่ได้เป็นไร ผมก็เข้าไปจับช้าง
ก็อะไรได้ ไม่อยากให้แบบมานั่งเหงาคนเดียวนะครับผม กลัวคิดมาก ก็เลยมานั่งคุยกัน นั่งแบบคุยกันห่างๆ แบบพูดแบบความสนุกสนาน พูดหยอกล้อกันเล่นนะครับผม
เราไม่ต้องเศร้า
มันจะได้ไม่เงียบ มันจะได้ไม่เศร้านะครับผม ก็ขอบคุณที่คอยเป็นห่วงนะครับแม่
ๆ ก็แค่กลุ่มเสี่ยงเนาะ ไม่ได้อะไรเนาะ เราปกติอยู่เหมือนเดิม แต่ก็แค่ช่วงนี้เราแค่ต้องกักตัวเฉยๆ
แต่กับข้าว
ฮะ
กับข้าวทำไงเนาะ
ข้าวก็พอได้ ก็มีกินก็พอได้
ไม่เป็นไรเนาะ ก็ฝากเขาไปซื้อ
ครับ
ข้างนอกมา
ก็ฝากเขาให้ไปซื้อให้
ฝากเขาไปซื้อมาให้
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรครับผม
แต่เราก็ต้องอยู่อย่างนี้เพราะทั้งรักษาสุขภาพของเราแล้วก็คนรอบข้าง
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ช้างแล้วก็พวกอะไรทุกอย่างเนาะ
ใช่ครับ ใช่
เราต้องอยู่อย่างนี้แหละถูกต้องแล้ว นั่งเงียบ ก็ไม่ได้เงียบหรอกครับ เพราะว่า
แต่วันนี้มันก็อากาศร้อนดิเนาะ อากาศอบอ้าว
ก็เป็นแค่ เราก็แค่
สั่นไหมตอนตรวจวันแรก เอ้ย ตอนตรวจวันเนี้ยสั่นไหม
สั่นครับผม สั่น
สั่น ผมก็สั่นเหมือนกัน
ครับผม ก็ตรวจด้วยกันครับผม
<laughs> ผมก็สั่นเหมือนกัน
แต่ก็ปกตินะครับผม เพราะว่าเรา
ก็เพิ่งตรวจครั้งแรก รออีก 2 วัน 3 วันเนาะ ค่อยตรวจใหม่
วันสองวันก็จะได้ตรวจใหม่ ให้ครบ 3-4 ทีครับ
เป็นยังไงก็วัดดวงกันไปเลยแม่ๆ ใช่ วัดดวงกันไปเลย
เพราะว่าเราก็
วันนี้ก็โอเค ทำให้เรายิ้มได้
ยิ้มได้
นะครับผม
ไม่ได้คิดมาก
ใช่ครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ ก็ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับผม ที่คอยเป็นห่วงเป็นใยพวกเราทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ